สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรับฟังรายการของพวกเราอยู่ตอนนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้าสู่รายการสาระน่ารู้กับศาลปกครองเพชรบุรีครับและอยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับผู้ที่ดำเนินรายการนะครับกับผมนายธีรพงศ์บุญทองพี่ต้นตาลนะครับ
ครับผม ครับกับผมก็นายสันพงศ์ติติกรทับทองนะครับพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะครับผู้ร่วมดำเนินรายการกับพี่ต้นตาล
ครับผม
ครับ ก็ทุกครั้งนะครับทุกครั้งก็หลายครั้งก็เป็นประจำเลยใช่ครับในการร่วมพูดคุยกับพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับแล้วก็วันนี้ก็เช่นเคยนะครับเราก็ได้นำสาระน่ารู้เกี่ยวกับศาลปกครองเพชรบุรีแล้วก็
ครับ เป็นประจำช่วงเวลาดีๆนี้ครับ
ศาลปกครองนะครับและคำวินิจฉัย
ครับผม
ของศาลปกครองสูงสุด
ครับ
นะครับ เกี่ยวกับอุทาหรณ์นะครับอุทาหรณ์ในการดำเนินคดีก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ
ใช่ครับ
ดำเนินการในทาง นำคดีมาสู่ศาลหรือดำเนินการในทางของถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือหน่วยงานทางปกครองก็จะเป็นแนวปฏิบัติที่ดีนะครับให้ได้รู้ไว้เพื่อจะดำเนินการให้ถูกต้อง
ครับ ครับผม
ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่
ครับ
เราก็จะได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับ การดำเนินการของศาลปกครองเพชรบุรีแล้วก็
ครับ
สาระน่ารู้ต่างๆนะครับให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยได้รับฟังกันนะครับก็ วันนี้ก็เช่นเคย
ครับซึ่งเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังประสบหรือว่าได้รับความเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ครับฟังแล้วก็อาจจะเอ๊ะ
ครับผม
อุทาหรณ์คดีนี้ใกล้เคียงกับตัวฉันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใกล้เคียงก็จะได้นำเป็นแนวทางแล้วก็นำคดีมาฟ้องสู่ศาลของเรานะครับ
ครับ ใช่ครับพี่ต้นตาลครับทีนี้ก็คือว่า
ครับ
ทีนี้จะนำคดีมาสู่ศาลเราเนี่ยก็มีช่องทางอย่างไรบ้างหรือว่าจะมาที่ศาลเรามีอย่างไรบ้างก็พี่ต้นตาลก็แนะนำสักหน่อยนะครับ
ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการจะเดินทางมาด้วยตัวเองและมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเรานะครับก็สามารถมาได้นะครับศาลปกครองเพชรบุรีของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่เลขที่ 980/98 ถนนเพชรเกษมตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับซึ่งศาลปกครองของเราเนี่ยมีเขตอำนาจศาลปกครองมีเขตอำนาจศาลครอบคลุมพื้นที่4จังหวัดด้วยกันนะครับไล่มาตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีราชบุรีและก็สมุทรสงครามนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีมูลคดีเกิดหรือว่ามีภูมิลำเนาใช่ไหมครับพี่สุเกิดขึ้นใน4 จังหวัดนี้นะครับก็สามารถนำคดีมาสู่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราได้นะครับ
ครับผม มีภูมิลำเนา ครับ
สำหรับท่านใดที่ยังไม่ชัวร์หรือว่ายังไม่แน่ใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ
ครับ
ที่เบอร์ 032-709-400 นะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นสายด่วนฮอตไลน์ก็ได้ครับพี่สุครับที่เบอร์ 135 นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอดเวลาราชการเลยนะครับ
ครับ ครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมครับผม
ใช่ครับเสาร์อาทิตย์นี้โทรมาจะไม่มีคนรับนะครับ
<laughs> ใช่ครับนะครับผมก็เป็นกรณีที่ถ้าท่านไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่ศาลปกครองเพชรบุรีเองนะครับ
ครับ
ก็มีเบอร์โทรศัพท์อย่างที่พี่ต้นตาลได้ให้ไว้นะครับ
ครับผม
ทั้งสายปกติและสายด่วน
ใช่ครับ
นะครับผมก็ เป็นกรณีที่ถ้าท่านสงสัยในกระบวนการในการยื่นฟ้องคดีนะครับสงสัยประการใดก็โทรมานะครับเจ้าหน้าที่ก็จะมีรอรับสายอยู่นะครับผมในเวลาราชการนะครับผมหรือถ้าท่าน
ครับ
สะดวกที่จะมาเองนะครับก็มาได้ที่ตามที่ตั้งที่
ครับ
พี่ต้นตาลได้แจ้งไว้นะครับท่านผู้ฟังนะครับว่า จะเดินทางมาที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีหรือที่ศาลปกครองเพชรบุรีเนี่ยก็ แจ้งเจ้าหน้าที่นะว่าจะมาขอปรึกษา คดีนะครับ
ครับผม
เราพูดสั้นๆง่ายๆว่า
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเราขอปรึกษาคดีส่วนท่านจะสอบถามเกี่ยวกับ คดีเนี่ยมันเป็นคดีปกครองหรือเปล่าหรือถ้าเป็นคดีปกครองแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรเพื่อจะนำคดีมาสู่ศาลปกครองนะครับเพื่อเยียวยาแก้ไขความเดือดร้อนเสียหายกับท่าน ที่มาปรึกษาคดีหรือถ้าท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่ท่านอื่นก็คือก็จะได้รู้ว่าเวลาดำเนินการตามขั้นตอนที่ว่าจะดำเนินการอย่างไรว่าจะนำคดีมาสู่ศาลเนี่ย
ครับ
จะเป็นอย่างไรนะครับผมก็มาสอบถามได้ที่
ที่ศาลปกครองเพชรบุรีของเราที่แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ
สมมติถ้ามาด้วยตนเองใช่ถ้ามาด้วยตนเองก็มาสอบถามได้ที่สำนักงานศาลปกครอง
ครับผม ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่ต้องห่วงในส่วนนี้นะครับบางท่านอาจจะกังวลนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับไม่ก็ต้องบอกไว้อย่างนั้นนะครับพี่ต้นตาลเดี๋ยว
ครับผม
ไม่พูดไว้ก็จะสงสัยอีกว่าเอ๊ะตกลงต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเพราะ
ใช่ <laughs> เอใช่ จะต้องเตรียมเงินไว้หรือเปล่า
ใช่เพราะบางทีอาจจะคิดได้นะครับเอ๊ะปรึกษาคดีอะไรเงี้ยต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเอ๊ะจะไปเลยดีกว่าอย่างนี้เพราะว่า
ครับ ใช่ครับ ใช่ บางคนอาจจะตัดปัญหาส่วนนี้
ถ้า ไปถึงอะไรเนี่ยไปถึงเราปรึกษาคดีที่ศาลปกครองเนี่ยเอ๊ะมันต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าพอคิดว่าต้องจ่ายตังค์อาจจะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มาแล้วนะพี่ต้นตาลนะเรา
ใช่ครับแล้วก็เสียสิทธิ์ของตัวเองไปนะครับ
ใช่เราก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าปรึกษาฟรีครับปรึกษาฟรีการปรึกษานี่ก็คือการให้คำแนะนำในเชิงข้อกฎหมายนะครับว่าถ้าลักษณะ
ใช่ครับ
เรื่องที่พิพาทที่ท่านเดือดร้อนเนี่ยมันเป็นเรื่องลักษณะอย่างนี้เป็นคดีที่พิพาทเกี่ยวกับที่จะนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้หรือเปล่านะครับถ้านำมาสู่ศาลปกครองได้นะครับก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนอย่างไรซึ่งเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะครับ
ครับผม
เราไม่สามารถคือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะให้คำแนะนำเฉพาะในกระบวนการตามกฎหมายนะครับว่าจะนำคดีมาสู่ศาลอย่างไรแต่ไม่สามารถที่จะไปให้ความเห็นในข้อเท็จจริงอย่างอื่นนะครับต้องบอกท่านผู้ฟังไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้านำคดีมาสู่ศาลแล้ว
ครับ ครับผม
ออกเลขคดีดำแล้วก็ศาลรับคำฟ้องไว้พิจารณาแล้วเนี่ยในเนื้อหาแห่งคดีเนี่ย ศาลจะเป็นผู้พิพากษาจะเป็นผู้พิจารณานะครับพิจารณาเนื้อหาแห่งคดีเองนะครับไอ้ข้อเท็จจริงอย่างอื่นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่บอกนะครับไม่บอกแน่ๆเพราะว่าไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่าไม่ใช่อำนาจของเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกแค่กระบวนการและขั้นตอนนำคดีมาสู่ศาลใช่
ครับผม ครับผม ใช่ครับ เบื้องต้นในการนำใช่ครับ
แนะนำให้ได้นะครับซึ่งก็มีกฎหมายที่บอกไว้ให้เจ้าหน้าที่ก็สามารถแนะนำให้ได้นะครับว่าการนำคดีสู่ศาลเป็นอย่างไรนะครับพี่ต้นตาลก็ตรงนี้ที่พูดนานหน่อยก็เพื่อแนะนำให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ได้รับรู้เช่นกันนะครับเผื่อบางที
ครับผม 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 ครับ ครับ
มาแล้วเอ๊ะสงสัยว่าต้องเสียตังค์หรือเปล่ากลัวไม่มานะครับ
<laughs> ใช่ครับ
มาได้เลยนะครับมาได้เลยนะครับ
ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ศาลของเราก็มีช่องทางหลากหลายมากนะครับในการฟ้องคดีครับไม่ว่าจะเดินทางมาด้วยตนเองหรือว่าจะฟ้องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าไปรษณีย์
ใช่ครับ
EMS ก็ได้เหมือนกันนะครับมีเรา
ใช่ครับ ก็มีหลายช่องทางเหมือนที่พี่ต้นตาลว่านะครับเราก็เน้นย้ำอีกสักทีนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องอื่นนะครับก็เรื่องการนำการฟ้องคดีต่อศาลเนี่ยก็ฟ้องได้ด้วยตนเองนะครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ยื่นฟ้องด้วยตนเองที่ทำการศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
ใช่ครับ
สองก็คือยื่นฟ้องทางไปรษณีย์ลงทะเบียนนะครับผมก็นับแต่วันที่ยื่นต่อเจ้าพนักงานไปรษณีย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการยื่นฟ้องคดีต่อศาล
ครับผม ครับผม
ต้องไปรษณีย์ลงทะเบียนนะประทับตราลงทะเบียนนะครับผมส่วนเป็นอีกทางหนึ่งก็ยื่นฟ้องทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
ครับผม อืมครับผม
ก็มีกระบวนการขั้นตอนก็คือต้องเข้าไปขออะไรนะ
ใช่ อ๋อต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ ศาลปกครองนะครับที่ www.admincourt.go.th นะครับเข้าไปแล้วก็ไปลงทะเบียนนะครับเพื่อขอ username และก็ password นะครับเมื่อได้ username และ password แล้วเนี่ยก็จะมีช่องให้กรอกคำฟ้องสามารถฟ้องได้จากทางนั้นโดยตรงเลยครับ
ครับผมท่านก็เข้าพอได้ username และ password ก็ท่านก็เข้าไปนะครับก็จะมี
ครับ ครับ
อะไรนะ pop-up หรือว่าอะไรนะคลิกขึ้นแบบฟอร์มขึ้นมาให้ท่านพิมพ์เข้าไปแล้วครับพอพิมพ์คำฟ้องเสร็จเรียบร้อยก็จะมีอาจจะมีให้ดาวน์โหลดเอกสารที่ท่านสแกนมาลงไปแนบได้ด้วยนะครับตรงนี้ก็สะดวกไปอีกทางนะครับ
ใช่มีแบบฟอร์มให้กรอกครับ ครับผม ครับ สะดวกมากเลยครับใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็มีการฟ้องคดีทางอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็มาหลายคดีแล้วนะครับในศาลปกครองเพชรบุรีนะครับ
อืมครับผม ครับ
ก็ถือว่า เป็นกระบวนการและช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับในภาวะที่มีโรคโควิด
ใช่ครับ
โรคไวรัสโควิดนะครับ
ถือว่าตอบโจทย์มากเลยครับครับ
ใช่ ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับก็ กระบวนการในการฟ้องคดีก็มีอยู่3 4 ช่อง2 2 3 ช่องทางนี้นะ
ครับผม
3ช่องทางแล้วกันนะครับสรุปว่า3ช่องทางนะครับก็เป็นอาการอำนวยความสะดวกให้แก่ท่าน
สามช่องทางครับ ครับผม ครับผม
ที่เดือดร้อนเสียหาย ในคดีพิพาทที่จะนำคดีมาสู่ศาลปกครองนะครับซึ่งหลายๆ
ครับ
ครั้งที่ผมเคยพูดและแนะนำไว้ก็คือว่าคดีที่นำมาสู่ศาลปกครองนั้นเป็นคดีอะไรนะครับเราก็คิดง่ายๆเลยนะครับคดีที่มีหน่วยงานอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นคู่กรณีนะครับหน่วยงานก็คือหมายถึงว่าหน่วยงานหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นคู่กรณีก็คือถ้าท่าน
ครับ
ผู้ฟังนะครับได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากคำสั่งหรือการละเลยต่อหน้าที่ซึ่งเห็นว่าหน่วยงานมีหน้าที่อย่างเงี้ยแล้วขอให้เขาทำแล้วเนี่ยยกตัวอย่างเช่น เรื่องกลิ่นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็คือท่านอยู่ในขอบเขตของ องค์กรหรือหน่วยงานใดที่ต้องดูแลมีหน้าที่ตรงนั้นท่านก็ไปดูหน่อยว่าเขามีหน้าที่ไหมแต่ว่าถ้าดูแล้วถ้าเขามีหน้าที่ถ้าหน้าที่ดูแลเรื่องกลิ่นเหม็นเสียงดังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ก็หลายๆคลิปผมก็เคยพูดไปแล้วแต่นี่ขอพูดย้ำอีกทีก็คือถ้าท่านบอกแล้วเขาไม่ทำเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของละเลยต่อหน้าที่ได้นะครับตรงนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนนะครับก็
ครับผม ครับผม และสำหรับ
เรา
อุทาหรณ์คดีเนี่ยเราต้องอุบกันไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับพี่สุ
ใช่ครับ เรา ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงหน้านะครับ
ครับผม
ครับก็กลับเข้ามาช่วงที่2ของรายการนะครับสำหรับทุกๆท่านที่กำลังรอฟังอุทาหรณ์คดีของวันนี้กันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนแนวไหนที่พี่สุนำมาฝากกันเดี๋ยวเราลองมานั่งพูดคุยกับพี่สุกันนะครับว่าจะเป็นคดีแบบไหนครับ
ครับผม ครับ ครับเรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันวันนี้ก็เป็นเรื่อง กรณีที่ว่า เรา กู้เงิน
อืมครับ
ธนาคารใช่ไหมก็คือในเรื่องนี้ก็คือธกส
ครับโอ้
คือ
เป็นเรื่องใกล้ตัวอีกแล้วนะครับ
ธกสนี่ก็คือเป็นอะไรนะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเราเรียกสั้นๆว่าธกสนะครับ
สหกรณ์ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้พอกู้เงินไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าก็ต้องการกู้เงินเนี่ยมันก็ต้องกับธนาคารเนี่ยปกติแล้วก็จะมีนส3หรือโฉนดเข้าค้ำประกันนะการกู้เงิน
อืมหลักทรัพย์ค้ำไว้ครับผม
เขาเรียก ถูกต้องพี่ต้นตาลก็ต้องเอาหลักทรัพย์เข้าค้ำประกัน
ครับ
ก็สมมุติถ้าเราหลักทรัพย์เข้าค้ำประกันเนี่ยก็เป็นการจำนองใช่ไหมครับถ้าเป็นหลักทรัพย์ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ใช่ดินอย่างเงี้ยก็ต้องจำนองใช่ไหมครับทีนี้พอกู้แล้วก็จำนองผ่อนกันไปเรียบร้อยแล้ว ผ่อนกันไป พอครบเราคิดว่าเราครบใช่ไหม
อ่าครับผม
เราก็ไปแจ้งธนาคารใช่ไหมครับว่าเอ๊ะครบแล้วนี่ก็คืนโฉนดหรือ
ครับ ครับผม โฉนดที่เราไปค้ำไว้
นส3ที่จำนองไว้ได้แล้วไหมว่ามันครบแล้วนี่
ครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยแต่เขาไม่คืนเนี่ย
อ้าวอย่างนี้มันก็เป็นปัญหาดีครับได้รับความเดือดร้อนนะครับแบบนี้ครับ
ใช่ก็ ใช่เพราะว่าอย่างนี้ก็คือว่าเอ๊ะเขาไม่คืนแล้วจะทำยังไงใช่ไหมครับอย่างนี้ก็เป็น
ครับ
เรื่องในอุทาหรณ์ที่จะนำมาพูดในวันนี้นะครับ
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วเราเองเนี่ยก็ไม่ได้รวยมาตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาที่เราเป็นสมมุติถ้าเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ยบางทีเราก็ถ้าพูดถึงธกสนี่ก็ถือว่าเป็นธนาคารที่อยู่ติดกับอยู่ใกล้ชิดหรือประชาชนที่เป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนาก็นึกถึงได้ก่อนนะครับ
อ่าใช่ครับ ครับ ชาวสวนชาวนาใช่ครับ ครับ
ก็แน่นอนแล้วครับเวลาทำอะไรเนี่ยเราไม่มีเงินทุนเราก็ต้องเอาหลักทรัพย์เขา
ก็ต้องไปทำธุรกรรมกับ ใช่ครับ
นะครับเข้าค้ำประกันเพื่อที่จะให้ได้เงินมาเพื่อในการลงทุน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับผมกรณีนี้ที่เป็นอุทาหรณ์ก็ลักษณะเดียวกันนะครับผมก็
อืม นี่ผมฟังแล้วก็ยังอดสงสัยไม่ได้นะครับพี่สุจริงๆมีปัญหากับธนาคารนี่จะมาฟ้องคดีกับศาลของเราได้นะครับเท่าที่ผมรู้นี่
ครับ
คู่กรณีต้องเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับถ้าเกิดเราฟ้องศาลปกครองของเราเนี่ยผมเข้าใจถูกไหมครับ
ครับ ครับ เดี๋ยวพี่ต้นตาลเดี๋ยวลองฟังข้อเท็จจริงในเรื่องนี้คร่าวๆก่อนนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้มันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเราลองมาพูดคุยกันเรื่องที่พี่ต้นตาลสงสัย
อืมครับ อืม อืมครับผม
นะครับว่า มันคืออะไรทำไมถึงฟ้องได้หรือไม่ได้อย่างไรเดี๋ยว
อืมครับ อืมได้ครับ
เรามาคุยกันนะครับเรามาฟังข้อเท็จจริง
ได้ครับ ครับผม
ในเรื่องนี้ก่อนที่เป็นอุทาหรณ์เรื่องนี้ก่อนนะครับ
งั้นเดี๋ยว ครับฟังครับ
เรื่องนี้ก็คือว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยซึ่งเคยทำสัญญาเงินกู้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเนี่ย เรียกสั้นว่าธกส.
ใช่ครับ
นะครับผม โดยได้นำหนังสือรับรองการทำประโยชน์นส3กนะครับ มาเป็นประกันในการกู้เงินดังกล่าวนะครับจริงๆมันก็คือจำนองนั่นแหละนะครับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ต่อมาผู้ฟ้องคดีเนี่ยอ้างว่าได้รับความเดือดร้อนเสียหายจากการที่ธนาคารยึดนส3ก
อืม
ไว้โดยมิชอบ เนื่องจากผู้ฟ้องคดีได้ชำระหนี้เงินกู้ครบถ้วนแล้วธนาคารก็ควรต้องคืนนส3กให้แก่ตนแต่ธกส.อ้างว่าผู้ฟ้องคดีชำระเงินไม่ตรงตามกำหนดนะครับผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมายื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลพิพากษาให้ธกส.เนี่ยชดใช้ค่าเสียหายจากการไม่ยอมคืนนส3กดังกล่าว เป็นเวลาถึง26 ปีนะครับ
อืม
ก็นี่คือข้อเท็จจริงในเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์
ครับผม
เรื่องนี้นะครับก็เหมือนที่เราเคยได้คุยกันมาก่อนรับฟังข้อเท็จจริงเรื่องนี้ก็คือเราเกริ่นมาเพื่อที่จะได้เห็นภาพแล้วมาฟังข้อเท็จจริงท
ครับ
ี่เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องนี้ก็เป็นอย่างนี้นะครับทีนี้
ครับ
เอ๊ะแล้วเมื่อกี้พี่ต้นตาลถามว่าแล้วจะฟ้องธกส.ได้เหรอในเมื่อเป็นเรื่องเข้าใจว่าเป็นเรื่องเงินกู้ใช่ไหมครับกู้ธนาคารแล้วก็เอานส3กเนี่ยเข้าค้ำประกันเพื่อเข้าใจว่าน่าจะจำนองค้ำประกันเงินกู้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับผม
ทีนี้ เหตุแห่งเป็นที่มาแห่งการฟ้องคดีเนี่ยก็คือว่าตัวเองเข้าใจว่าคือผู้ฟ้องคดีเข้าใจว่าหรืออ้างว่า
ครับ ครับ
ชำระเงินกู้หมดแล้วใช่ไหมครับแต่
อืม
ทำไมไม่ยอมคืน
<laughs> ใช่ครับ
ให้สักทีใช่ไหมครับแต่ทางธนาคารธกส.เนี่ยซึ่งเป็นผู้ถูกฟ้องในคดีปกครองเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ ต่อสู้ว่าก็คือต่อสู้ว่า ก็คุณยังชำระ ค่างวดไม่ครบใช่ไหมครับก็อ่ะโอเคนั่นเป็นเรื่องที่
อืมครับ
ทางผู้ฟ้องคดีอ้างและเป็นข้อต่อสู้กัน
ครับผม
ปัญหาคือเอ้าแล้ว เรื่องนี้ฟ้องคดีที่ศาลใดครับศาลปกครองหรือศาลอื่นที่ไม่ใช่ศาลปกครองครับ
อ่าใช่ ใช่ครับ ครับ
เป็นคำถามที่เราก็ต้องมาดู ถ้าจะคุยกันก็คือเราก็ต้องมาดูพื้นฐานของการฟ้องคดีปกครองก่อนเมื่อช่วงที่แล้ว
ครับ
ผมก็ได้พูดไปนะครับ
ครับ
กับพี่ต้นตาลแล้วก็ท่านผู้ฟังใช่ไหมครับก็คือคดีปกครองเนี่ยอย่างน้อย คู่นี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับผมนี่ถึงจะเป็นกรณีที่จะเข้า
อืมครับ
เหตุที่จะเป็นคดีปกครองได้นะครับผม
ครับ
ดังนั้นเรื่องนี้เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะมันเป็นคดีปกครองหรือเปล่า
อืม
นะครับผมท่านผู้ฟังล่ะครับ พี่ต้นตาลล่ะครับลองนึกว่า พื้นฐาน ที่ผมพูดเมื่อกี้ว่า คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
แล้วเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
<laughs> ครับ
นะครับผม
ธอสนี่มันเป็นหน่วยงานของรัฐเหรอครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
นะครับผม
เป็นข้อสงสัยอยู่นะครับ
นี่คือประเด็นที่เดี๋ยวศาลสูงเขาก็จะต้อง วินิจฉัยในเรื่องนี้นะครับว่าเอ๊ะธกส.เนี่ยเป็นหน่วยงานทางปกครองไหมนะครับผม
ครับ อืม
คือ ถ้าคิดง่ายๆว่าธกส.จะเป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเปล่าเนี่ยก็คือหน่วยงานทางปกครองเนี่ย ถ้าเราเปิดดู นิยาม ตามมาตรา 3 แห่งพรบจัดตั้งนะครับพูดถึงกฎหมายหน่อยครับ
ครับผม ครับผม
ก็คือก็ ต้องบอกท่านผู้ฟังนะครับว่าก็ขอพูดถึงกฎหมายนิดๆนะครับผมก็
เพื่อความเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นครับ
ใช่เพื่อความเข้าใจง่ายครับถ้าไม่พูดถึงกฎหมายนี่เดี๋ยวก็จะไม่เข้าใจนะครับก็นิดเดียวนะครับก็คือหน่วยงานทางปกครองนี่หมายความว่านะครับกระทรวงทบวงกรมส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมราชการส่วนภูมิภาคราชการส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจ
เราก็อ้างอิงไม่ถูก ครับ
ที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกา นะครับไอ้ตรงนี้นะครับผมขอจบ คำว่านิยามหน่วยงานทางปกครองแค่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
แต่ผมจะเน้นย้ำตรงนี้นะครับว่าธกส.เนี่ยจะเป็นหน่วยงานทางปกครองเนี่ย ต้องมีลักษณะอย่างนี้ครับรัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกา
อื
เพราะธกส.นี่ไม่ใช่กระทรวงทบวงกรมราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นหรือมีฐานะเป็นกรมนะครับผม
ม อืมครับผม
ก็คือ ธกส.จะเข้าว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองได้เนี่ยก็ต้องเป็นรัฐวิสาหกิจที่ตั้งขึ้นโดยพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกานี้นะครับก็คือจะเข้าไหมนะครับผมถ้าเข้าแสดงว่าธกส.ก็เป็นหน่วยงานทางปกครอง
ครับ
ถ้าเป็นหน่วยงานทางปกครองเนี่ยแล้วถามว่า เรื่องที่พิพาทเป็นเรื่องอะไร
อ
นี่อีกประเด็นหนึ่ง
ืม มีสองประเด็นนะครับ
ใช่ประเด็นหนึ่งถ้าเรื่องพิพาทเนี่ยเป็นเรื่องของสัญญาทางปกครองไอ้นี่คือกู้เงินมาใช่ไหมครับกู้เงินมาแล้วก็เอานส.3
ครับ ใช่ใช่ครับ
กเข้า จำนองเพื่อค้ำประกันเงินกู้เนี่ยเอ๊ะเหตุแห่งการฟ้องคดีในเรื่องนี้ก็คือขอ
ครับ
ให้คืนนส.3
อืมครับผม
หรือ ขอให้ชดใช้เงินเนื่องจากยึดนส.3ไม่ยอมคืนอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับยึดไปนาน
ใช่คือเหตุเนี่ยมันมาจากกรณีที่กู้เงินกันแล้วใช้เงินชดใช้เงินกันครบไม่ครบโต้แย้งกันอยู่ใช่ไหมครับผมนี่คือเป็นเหตุทีนี้เหตุเนี่ยต้องดูว่าเหตุกู้เงินนั้นเป็นเรื่องสัญญาเป็นแล้วเป็นสัญญาทางปกครองไหมนะครับผม
ครับผม อืมครับผม
ถ้าเป็นสัญญาทางปกครองก็คือคู่ สัญญาปกครองเนี่ยต้องมีคู่กรณี ที่อย่างน้อยฝ่ายที่หนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองเหมือนกัน
อืมครับใช่ครับ
ใช่นั่นแหละครับดังนั้น ที่เราจะต้องมาดูหรือมาวิเคราะห์กันหรือว่ามา เดี๋ยวไปดูคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดว่าศาลปกครองสูงสุดก็จะบอกว่าธกส.เป็นหน่วยงานทางปกครองไหมสัญญา
อืม
ที่พิพาทเป็นสัญญาทางปกครองไหม
ครับดีเลยครับ
ก็จะได้รู้กันว่าเวลาที่ยื่นฟ้องในลักษณะอย่างนี้ จะฟ้องที่ศาลปกครองได้ไหม
อืมครับผม
หรือจะฟ้องที่ศาลอื่น
ครับ
นะครับที่ไม่ใช่ศาลปกครอง
ครับผม
นะครับตรงนี้เป็นประเด็นที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้ท่านที่ ติดต่อหรือว่ากู้เงินแล้วก็เอาหนส3หรือโฉนดเข้าค้ำประกันกับธนาคารธกส.เนี่ยก็ได้รับทราบนะครับท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ได้รับทราบในเรื่องนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดกันนะครับ
ครับ จะได้รู้ว่าวันนี้แหละครับ ครับผม ได้ได้ครับงั้นพักสักครู่เดียวครับ ครับก็กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเมื่อกี้พี่สุก็ทิ้งท้ายไว้ซะเยอะเลยเกี่ยวกับธกสนะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็มาดูครับว่าศาลจะวินิจฉัยเกี่ยวกับธกสไว้ว่ายังไงบ้างนะครับว่าเป็นหน่วยงานของรัฐหรือเปล่านะครับผม
ครับผม ก็เมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้เหมือนที่พี่ต้นตาลว่านะครับ ว่ามันก็มีอยู่2ประเด็นนะครับเวลาที่จะนำคดีมาฟ้องศาลปกครองใช่ไหมครับ
ครับ
หนึ่งก็คือ สมมุติถ้าเป็นสัญญาที่เป็นเหตุแห่งการฟ้องคดีลักษณะดังกล่าวเนี่ยที่เป็นอุทาหรณ์เนี่ย
ครับ
เราก็ต้องดูว่าเป็นสัญญาทางปกครองหรือเปล่า
อืมนั่นข้อ
นะ ใช่ไหมครับ
หนึ่งแล้วครับครับ
พอไปสมมุติถ้าเป็นสัญญาทางปกครองหรือไม่เป็นเนี่ยก็มันก็จะออกไปคนละทางกันเป็นก็ไปทางหนึ่งใช่ไหมครับไม่เป็นก็ไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมครับ ครับผม
แต่ทีนี้ ถ้าเป็นเนี่ยมันก็ต้องไปดูอีกเงื่อนแง่หนึ่งก็คือว่า คู่สัญญาของเอกชนเนี่ยหรือผู้ฟ้องคดีเนี่ยก็ต้องถ้าจะเป็นสัญญาทางปกครองก็ต้องมี อย่างน้อยต้องมีอย่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองนะครับผมจะต้องนอกจากเป็น คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองเนี่ยถ้าไปดูในกฎหมายเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่า สัญญา ที่ทำกันเนี่ยก็ต้องเป็นสัญญาที่มีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน
ครับ
สัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ คือตรงนี้ก็คือ มันเป็นคำนิยามของสัญญาทางปกครองตามมาตรา 3 แห่งพรบจัดตั้ง
ครับ
พ.ศ. 2542 นะครับผมตรงนี้ก็คือว่า ถ้าเข้าเงื่อนแง่หรือเข้าลักษณะดังกล่าวเนี่ย ก็จะเป็น สัญญาทางปกครองและมีคู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนี้ ท่านซึ่งเป็นผู้เสียหายจากการทำสัญญาทางปกครองก็ย่อมนำคดีมาสู่ศาลปกครองได้นะครับ ก็ไอ้นี่คือเราคุยกันให้ได้เห็นภาพว่าเอ๊ะถ้าเป็นสัญญาทางปกครองจะเป็นอย่างไรนะครับผมก็หลักก็คือ
ครับ อ่า
คู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นหน่วยงานทางปกครองและสัญญาต้องมีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน จัดให้จัดทำบริการสาธารณะจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้คือวัตถุประสงค์สัญญามีประมาณนี้
ครับ ครับผม
ก็จะเข้าลักษณะของการเป็นสัญญาทางปกครองนะครับผมชัดเจนนะครับให้ชัดเจนนะครับผมก็ถ้าท่านใดซึ่งเป็นคู่สัญญากับ
อืมครับ ครับรับทราบไปทั่วกันนะครับ
หน่วยงานทางปกครองนี้
<laughs> ครับ
แล้วก็เข้าทำสัญญาแล้วนะครับผมท่านได้รับความเดือดร้อนเสียหายเนี่ยก็นำคดีมาสู่ศาลปกครองได้ซึ่งการนำคดีสู่ศาลปกครองก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปนะครับว่าท่านจะต้องดำเนินกระบวนการอย่างไรนะครับ
ครับ อืมครับผม
ซึ่งถ้าท่านสงสัยท่านก็สามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ทางพี่ต้นตาลได้ให้ไว้นะครับใช่ครับ
ครับ นี่ขึ้นมาด้านล่างนี้เลยนะครับครับผม
แต่ในขั้นตอนนี้ขั้นนี้ก็คือก็ผมก็ เล่าให้ฟังว่า
ครับ
การเป็นสัญญาปกครองเป็นอย่างไรนะครับเพื่อที่ท่านจะได้เข้าใจรูปเรื่องแล้วก็เข้าใจประเด็นมากขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อที่จะพอผมได้อ่านคำวินิจฉัยของศาลสูง
ครับผม ครับผม
เรื่องนี้นะท่านก็จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเป็นสัญญาทางปกครองหรือไม่เป็นสัญญาทางปกครอง
ครับ
แล้วก็ทำไมจะการฟ้องคดีในเรื่องนี้จะฟ้องที่ศาลปกครองได้หรือไม่นะครับผม
อืมครับผมก็มาลองฟังกันครับผม
เรามาฟังกันเลยนะครับ เรามาฟังกันเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับตามข้อเท็จจริงที่ได้อ่านไปแล้วนะครับเรื่องนี้ศาลสูงก็มีประเด็นว่านะครับสัญญา กู้เงินระหว่างผู้ฟ้องคดีกับธกส.เนี่ยมีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองที่อยู่ในอำนาจศาลปกครองที่จะรับคำฟ้องไว้พิจารณาได้หรือไม่ใช่ไหมครับไอ้
อืมครับ
นี่คือประเด็นเลยประเด็นนี้ก็คือเหมือนกับที่เราคุยกันนะครับพี่ต้นตาลครับท่านผู้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
นะครับก็มันก็จะมีประเด็นลักษณะนี้แหละครับที่บอกว่าจะมี หนึ่งก็คือ เป็นสัญญาทางปกครองหรือเปล่าสองก็คือธกส.เป็นหน่วยงานทางปกครองหรือเปล่านะครับผมก็
ใช่ครับ เป็นหน่วยงานของรัฐ ครับผมสองข้อ
เราจะได้รู้กันนะครับเอาไปฟังกันเลยนะครับ
ครับผม ครับ
ศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่านะครับผู้ถูกฟ้องคดีคือธกส.เป็นหน่วยงานทางปกครองที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
อืม ครับ
พ.ศ. 2509 มีวัตถุประสงค์ให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกร กลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์การเกษตรสำหรับการประกอบอาชีพเกษตรกรรมหรืออาชีพ ที่เกี่ยวเนื่องกับเกษตรกรรม รวมถึงการดำเนินการอื่นใดตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติดังกล่าว กับมีอำนาจหน้าที่กระทำกิจการภายในขอบวัตถุประสงค์เช่น การให้เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและสหกรณ์การเกษตรกู้เงินเป็นต้นนะครับผม นะครับผมเมื่อพิจารณาสัญญากู้เงินระหว่างผู้ฟ้องคดี กับผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งมีลักษณะเป็นสัญญาที่ผู้ถูกฟ้องคดีดำเนินการตามวัตถุประสงค์ ในการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นเกษตรกรสำหรับ การประกอบอาชีพเกษตรกรรมโดยไม่มีลักษณะเป็นสัญญาสัมปทาน สัญญาที่ให้จัดทำบริการสาธารณะหรือจัดให้มีสิ่งสาธารณูปโภคหรือแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติหรือเป็นสัญญาที่ผู้ถูกฟ้องคดีมอบให้ผู้ฟ้องคดีเข้าดำเนินการ หรือเข้าร่วมดำเนินการในการจัดทำบริการสาธารณะโดยตรงหรือเข้าร่วม ดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะกับผู้ถูกฟ้องคดี นะครับและไม่มีข้อกำหนดซึ่งมีลักษณะพิเศษที่แสดงถึงเอกสิทธิ์ของรัฐ อันจะมีลักษณะเป็นสัญญาทางปกครองตามมาตรา 3 แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. 2542 นะครับผมดังนั้น
ครับผม
มูลพิพาทคดีนี้ จึงเป็นเรื่องกระทำการชำระหนี้ตามข้อตกลงในสัญญากู้เงินซึ่งเป็นสัญญาทางแพ่ง
อืมครับ
ไม่ใช่คดีพิพาทเกี่ยวกับสัญญาทางปกครอง จึงไม่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครองตามมาตรา 9 วรรค 1 วงเล็บ 4 นะครับแห่งพระราชบัญญัติดังกล่าว
ครับ
จึงมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องนี้ไว้พิจารณานะครับคำสั่งศาลปืกครองสุดที่
อ ม
550/2563 นะครับเป็น
ครับผม
ถ้าท่านใดสงสัยหรืออยากศึกษาเพิ่มเติมก็ ตามคำสั่งนี้ครับ 550/2563 ใช่ครับคำสั่งศาลปกครองสุดที่นี่
ครับเข้าไป search ค้นหากันได้ <laughs> ครับผม
550/2563 นะครับ
ครับผม
ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ฟังแล้วก็จะได้รับรู้นะครับว่า
ครับ
คำตอบก็คือว่าเอ๊ะ อย่างนี้
ครับ
กรณีอย่างที่กล่าวคุยกันมาเนี่ย จะนำเรื่องมาฟ้องต่อศาลปกครองได้หรือไม่นะครับก็คำตอบก็คือ
อืม นี่ ไม่ได้นะครับจริงๆถึงธกสจะเป็นหน่วยงานตามปกครองก็จริงแต่เราก็ต้องไปดูตรงสัญญาด้วยใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้นะครับไม่ได้ ใช่ครับคือสิ่งที่เรารู้วันนี้นะครับพี่ต้นตาลก็คือธกสเนี่ยเป็นหน่วยงานทางปกครองนะครับผมเป็นหน่วยงานทางปกครอง
ครับ <laughs> ใช่ครับ ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละครับ
ใช่ครับธกสเป็นหน่วยงานทางปกครองครับเพราะว่า
ครับ
เป็นหน่วยงานที่จะตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรพ.ศ. 2509 นะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าได้รู้กันนะครับ
ครับผม ครับ
หน่วยงานทางปกครองจำไว้ผมก็จำไว้ด้วย <laughs> นะครับผมแล้วก็ แต่ว่า อีกข้อหนึ่งก็คือสัญญากู้เงินนะครับ กับธกสนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของธนาคารก็คือเหมือนกับเข้าใจว่า เมื่อธนาคารเนี่ยธกสนะเขาก็มีหน้าที่ อาจจะมีหน้าที่อีกหน้าที่ก็คือเหมือนธนาคารพาณิชย์ทั่วไป
ครับ
นะครับผม ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปก็ธนาคารอื่นๆที่เขาไม่ใช่เป็นหน่วยงานทางปกครองอ่ะก็เป็นเขาก็ปล่อยเงินกู้ใช่ไหมครับ
อืมครับครับ
การปล่อยเงินกู้เนี่ยก็เป็นการดำเนินการในเชิงธุรกิจ การพาณิชย์นะครับผมก็เมื่อเป็นการดำเนินทางธุรกิจการพาณิชย์เนี่ย
ครับผม
ก็แน่นอนแล้วครับ ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายของเอกชนต่อเอกชน
ครับ
ก็เหมือนกับ พี่ต้นตาล มีปัญหากับเอกชนอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหาระหว่างเอกชนต่อเอกชนไปนะครับก็
ครับ อืม ก็ไม่เข้าขอบเขตของศาลเรานะ
ไม่ใช่ครับก็แต่ก็เป็นเรื่องที่ยกขึ้นมาพูดคุยก็เพราะว่า
<laughs> ครับ
เห็นว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ
ใช่ครับ
แล้วทีนี้การใช้สิทธิ์ให้ถูกช่องถูกทางเนี่ย มันก็จะเป็นการใช้สิทธิ์ที่ดีนะครับแล้วก็
ครับแถมจะรวดเร็วขึ้นไปด้วย
รวดใช่ครับเพราะว่าเรื่องนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายที่เป็น ชาวสวนชาวไร่ชาวนาที่ติดต่ออยู่กับธนาคารธกส.นะครับ
ครับ ครับ
ท่านก็ได้รับฟังและรับรู้ไว้ว่า เคสลักษณะนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ ก็ให้รู้ช่องทางที่จะไป ดำเนินการทางศาลได้ถูกต้องนะครับ
อืม ครับผมครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่สุเช่นเคยนะครับที่นำอุทาหรณ์ดีๆแบบนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันนะครับถือว่าวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยนะครับเกี่ยวกับธนาคารธกสนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก่อนจะจากลากันไปนะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อเวลาให้กับพวกเราสองคนเนี่ยได้มาจัดรายการในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ